สวัสดีค่ะ พบกับเบนอีกครั้งนะคะ กับรายการ YLG Gold Night ค่ะ ประจำวันที่ 1 เดือนมิถุนายน พุทธศักราช 2564 นะคะ ผ่านพ้นไปแล้ว 5 เดือน เรากำลังเริ่มนับเดือนที่ 6 แล้วนะคะ ถือว่าเป็น 2 เดือนที่ร้อนแรงสำหรับตัวราคาทองคำเลยค่ะ เพราะว่าตั้งแต่เดือนที่แล้วนะคะ เมษาทองคำก็ปิดตลาดในแดนบวก มาเดือนพฤษภาค่ะ ปิดเดือน 5 ในแดนบวกเป็น 2 เดือนติดต่อกันด้วยนะคะ มีหลากหลายปัจจัยที่เข้ามาหนุนราคาทองคำล่าสุดค่ะ ปัจจัยที่เข้ามาหนุนทองคำต่อในช่วงวันนี้ ก็เห็นจะเป็นเรื่องของดอลลาร์สหรัฐเนี่ยแหละค่ะ ที่ทำให้ทองคำเขามีการปรับตัวสูงขึ้นทำไฮใหม่ในรอบเกือบๆ 5 เดือนค่ะ เดี๋ยวเราจะมาไล่กันแต่ละปัจจัยนะคะ ว่ามีอะไรบ้างที่ทำให้ทองคำเนี่ยมีการปรับตัวสูงขึ้นมา เริ่มกันที่ทองคำในเดือนพฤษภาค่ะ ต้องยอมรับว่าฮอตมากๆนะคะ เพราะว่าเดือนพฤษภาที่ผ่านมาทองคำมีการปิดตลาดในแดนบวกค่ะ เป็นเดือนที่ 2 ติดต่อกันหลังจากที่เขาปิดตลาดในแดนบวกแล้วในเดือนเมษายนค่ะ แต่ที่น่าสนใจคือในเดือนพฤษภาเนี่ยมีหลากหลายปัจจัยที่เข้ามาดันให้ทองคำปิดตลาดด้วยการปรับตัวสูงขึ้นถึงเกือบเกือบ 8% เลยนะคะ เป็นการปิดบวกอย่างที่เรียนไป 2 เดือนติดต่อกัน แล้วก็เป็นการปรับตัวขึ้นในรายเดือนมากที่สุด นับตั้งแต่เดือนกรกฎาคมปี 2020 เลยค่ะ แน่นอนว่าปัจจัยต่างๆที่ช่วยหนุนทองนะคะ ไล่มาตั้งแต่เรื่องของการอ่อนค่าของสกุลเงินดอลลาร์เป็นปัจจัยหลัก การที่ตลาดยังมองว่า เฟดเองก็คงยังไม่เร่งขึ้นดอกเบี้ยนะคะ เรื่องของเงินเฟ้อที่พุ่งขึ้นแรง ก็เป็นปัจจัยหนึ่งที่กระตุ้นแรงซื้อทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยเข้ามา ทีนี้มาดูการเคลื่อนไหวของทองในปี 2021 ดีกว่าค่ะ จริงๆแล้วทองปี 2021 เปิดมาปุ๊บเนี่ย เปิดใกล้ๆประมาณ 1,900 เหรียญนะคะ ก่อนที่จะดีดตัวขึ้นแรงเลยค่ะ ขึ้นไปแตะระดับสูงสุดบริเวณ 1,959 US dollar ounce หลังจากนั้นทองคำก็ถูกทิ้งลงมาเรื่อยๆนะคะ จนลงมาแตะระดับต่ำสุดของปีนี้บริเวณ 1,678 US dollar ounce ดีดตัวขึ้นระยะสั้นแล้วก็ทำ Double Bottom ค่ะ เป็นการทำ low ที่ใกล้เคียงกับ low เดิมบริเวณ 1,678 US dollar ounce หลังจากนั้นทองคำก็ขึ้นรวดเดียวเลยค่ะ จากปลายเดือนมีนาคมเนี่ยทองคำดีดตัวขึ้นมามากกว่า 200 เหรียญแล้วนะคะ โดยรวมปัจจัยที่หนุนทองอย่างที่เป็นเรียนไปช่วงต้น ดอลลาร์กลับมาอ่อน เงินเฟ้อพุ่งขึ้นมานะคะ กระแสเงินทุนไหลออกจาก SPDR ชะลอตัวลง แล้วก็ที่น่าสนใจคือปัจจัยทางเทคนิคค่ะ เพราะว่าทองคำเนี่ยเขาดีดผ่านแนวต้านสำคัญสำคัญหลายแนวนะคะ การที่ทองดีดผ่านจุดนี้ค่ะ ในโซน 1,758 1,766 ก็เป็นการ confirm pattern นะคะ double bottom นะคะ ทองคำก็มีการปรับตัวขึ้นต่อ หลังจากนั้นทองคำก็ดีดผ่าน 1,800 เหรียญก็มีแรงซื้ออีก 1 ระลอกค่ะ แล้วก็ดีดผ่าน 1,900 เหรียญล่าสุดก็เลยเป็นปัจจัยเทคนิคนะคะ ปัจจัยในเรื่องของโมเมนตัมทางเทคนิคที่ทำให้นักลงทุนหันมามองทองคำอีกครั้ง ล่าสุดเมื่อเช้าวันนี้ทองคำก็เลยเพิ่งแตะระดับสูงสุดบริเวณ 1,916 US dollar per ounce ค่ะ ถือเป็น high สุดในรอบเกือบๆ 5 เดือน แล้วก็ทำให้ year to date นะคะ ตั้งแต่ต้นปีจนถึงปัจจุบัน ทองคำกลับมาบวกเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน บวกมาประมาณ 0.81% นะคะ แต่ทองโลกเนี่ยมีการปรับตัวสูงขึ้นก็จริง ทองไทยเนี่ยสูงขึ้นกว่านั้นนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่า โดยรวมค่าเงินบาทในปีนี้ค่ะ ยังมีการเคลื่อนไหวในลักษณะของการอ่อนค่ามา เพราะฉะนั้นคนที่ถือทองไทยนะคะ 96.5 เป็นราคาไทย จะได้รับอานิสงส์เชิงบวกจากการอ่อนค่าของค่าเงินบาทด้วยนะคะ อย่างบาทเนี่ยอ่อนค่าในปีนี้มาพอสมควรเลยค่ะ ก็เลยทำให้ราคาทองคำในประเทศ 96.5 มีการปรับตัวสูงขึ้นแต่ล่าสุดเลยนะคะ 28,200 บาทเมื่อวันนี้เลยนะคะ เป็นไฮสุดในปี 2020 แล้วก็ไฮสุดนับตั้งแต่เดือนพฤศจิกาปี 2020 ด้วยนะคะ ถือว่าเป็นไฮในรอบแบบ 6 เดือนเลยค่ะ เพราะฉะนั้นทองไทยได้อานิสงส์เชิงบวกมากกว่าค่ะ จากเรื่องของบาทเพิ่มเติมมาด้วย แน่นอนค่ะ ปัจจัยหลักๆที่หนุนทองเนี่ย ขอพูดถึง SPDR ดีกว่าค่ะ เพราะว่า SPDR เนี่ยย่อยง่ายนะคะ เพราะว่า SPDR เป็นเครื่องมืออันหนึ่งที่นักลงทุนรายย่อยนะคะ พวกสถาบันต่างๆเนี่ยใช้ในการลงทุนทองคำใช้ในการ diversify port การลงทุนของเขาเข้ามาหาทองคำค่ะ ที่น่าสนใจคืออะไรนะคะ 7 เดือนก่อนหน้าตั้งแต่ตุลาปี 2020 จนถึงเมษาปี 2021 เนี่ย SPDR เขามีการลดการถือครองทองคำ 7 เดือนติดต่อกันค่ะ อันนี้เป็นเคยเอามาให้ดูแล้วนะคะ เป็น 7 เดือนที่ SPDR ลดการถือครองทองคำรวมแล้ว 251.85 ตัน แต่ทรายบวกมันเริ่มมาค่ะ ก็คือแรงขายของ SPDR ช่วงกุมภามีนาเมษาชะลอตัวลง แต่ไฮไลท์คือเดือนพฤษภาค่ะ ปิดมันด้วยการเกิดกระแสเงินทุนไหลเข้าเป็นเดือนแรกนะคะ นับตั้งแต่เดือนกันยาปีที่แล้วนะคะ แล้วก็มีการถือครองทองคำเพิ่มถึง 26.17 ตัน เพราะฉะนั้นนี่แหละค่ะ เป็นปัจจัยส่วนหนึ่งนะคะ ที่แสดงให้เห็นว่า flow เริ่มไหลกลับเข้ามาเข้าสู่กองทุน ETF ทองแล้ว เชื่อได้ว่าเป็นปัจจัยหนึ่งที่ช่วยหนุนทองในเดือนนี้ด้วยค่ะ แต่อีกปัจจัยหนึ่งค่ะที่ทำให้ทองขึ้น แน่นอนมาจากดอลลาร์ค่ะ ปกติแล้วดัชนีดอลลาร์กับทองคำเคลื่อนไหวในทิศทางตรงกันข้ามนะคะ ถ้าหากว่าดอลลาร์แข็งค่าทองคำก็จะปรับตัวลดลง อย่างไตรมาส 1 ที่ผ่านมาเนี่ยดอลลาร์แข็งมาค่ะประมาณ 4% นะคะ ทองคำก็เลยปรับตัวลดลงอย่างหนักเลยค่ะ ลงมาประมาณ 10% เลยนะคะ กลับกันค่ะ พอไตรมาส 2 เริ่มต้น 2 เดือนแรกของไตรมาส 2 ดอลลาร์กลับมาอ่อนอีกครั้งหนึ่งค่ะ ก็เลยเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้ทองคำมีการปรับตัวสูงขึ้นมา สาเหตุอะไรที่ทำให้ดอลลาร์อ่อน 1 เลยนะคะ เพราะว่าเศรษฐกิจสหรัฐในช่วงนี้เนี่ยถึงแม้ว่าจะมีการฟื้นตัวก็จริง แต่ว่าก็ฟื้นตัวน้อยกว่าคาดโดยเฉพาะในเรื่องของตลาดแรงงานค่ะ 2 เลยนะคะ ฝั่งยูโรโซน อังกฤษเนี่ยพวกนี้เขาก็ฟื้นตัวได้ดีเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยดอลลาร์ก็เลยมีความน่าดึงดูดใจน้อยลง และ 3 ค่ะ เพราะว่านักลงทุนส่วนใหญ่ยังคงมองนะคะว่าเฟดอาจจะยังไม่เร่งขึ้นดอกเบี้ยนะคะ ปัจจัยเหล่านี้ก็เลยทำให้หลายๆคนโดยเฉพาะนักลงทุนยังมองว่าดอลลาร์ยังมีโอกาสอ่อนค่าต่อเนื่องค่ะ ที่สำคัญค่ะ การที่เงินเฟ้อมันมาแบบนี้นะคะ อย่างเงินเฟ้อสหรัฐ Core PCE เนี่ยพุ่งขึ้นสูงสุดในรอบ 13 ปีทำให้หลายๆคนกลัวค่ะว่า purchasing power ของดอลลาร์เนี่ยจะมีการลดลงนะคะ เพราะฉะนั้นก็เลยเป็นปัจจัยเพิ่มเติมที่กดดันดอลลาร์ให้อ่อนด้วยนะคะ สิ่งหนึ่งที่สะท้อนการคาดการณ์ถึงของดอลลาร์เนี่ยสามารถดูสถานะสุทธิในตัวดอลลาร์ได้ค่ะ อย่างสถานะในตัวตลาดดอลลาร์เองก็เหมือนในตลาดทองคำนะคะ ก็คือมีสถานะซื้อหรือสถานะ long ก็คือเก็งกำไรในทิศทางขาขึ้นนะคะ สถานะ short หรือสถานะขายก็เป็นการเก็งกำไรในทิศทางขาลงนะคะ ปรากฏว่าในสัปดาห์ที่สิ้นสุดวันที่ 25 พฤษภาคมที่ผ่านมาเนี่ย สถานะขายในดอลลาร์ค่ะ เป็นลักษณะของการขายสุทธินะคะ ก็คือคนมองลงมากกว่าเนี่ยตัวสถานะขายดอลลาร์ ขายสุทธิในดอลลาร์เนี่ยเรียกได้ว่าเพิ่มขึ้นค่ะ แต่ระดับสูงสุดนับตั้งแต่ปลายเดือนกุมภาพันธ์ค่ะ นี่สะท้อนให้เห็นอะไรคะ นี่สะท้อนให้เห็นว่านักเก็งกำไรนะคะ หรือนักลงทุนเทรดเดอร์ในตลาดเนี่ยมองว่าดอลลาร์มีโอกาสอ่อนค่าลงมาอีกนะคะ เพราะฉะนั้นการอ่อนค่าของดอลลาร์เนี่ยแหละค่ะก็เลยเป็นปัจจัยสำคัญที่หนุนทองคำเอาไว้นะคะ ทีนี้ถามว่าวันนี้เราต้องจับตาอะไรค่ะ ยังเป็นเรื่องเดิมๆนะคะ เราก็ต้องจับตาว่าดอลลาร์จะเป็นอย่างไรนะคะ แน่นอนว่าดอลลาร์เนี่ยเขาจะเคลื่อนไหวตามการเปิดเผยตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐค่ะ อย่างวันนี้มีตัวเลขที่น่าสนใจจะเปิดเผยช่วงเวลาประมาณ 3 ทุ่มนะคะ ตัวดัชนี PMI ภาคการผลิตจาก ISM รวมถึงดัชนี PMI ภาคการผลิตจาก Markit นะคะจะเป็นตัวเลขที่อาจจะกำหนดทิศทางของดอลลาร์สหรัฐในระยะสั้นๆ แล้วก็ชี้นำทิศทางราคาทองคำนะคะ เพราะฉะนั้นอยากให้จับตาอันนี้ แล้วก็ที่น่าสนใจอีกอันนึงจะเป็นถ้อยแถลงค่ะ ของคุณ Randall Quarles นะคะ คนนี้เป็นรองประธานเฟด แล้วก็คุณ Lael Brainard ค่ะ เป็นหนึ่งในคณะผู้ว่าการเฟด อยากให้จับตานะคะ ตัวถ้อยแถลงของเจ้าหน้าที่เฟดด้วย เพราะอะไร เพราะว่าตอนนี้ค่ะ หลายๆคนเนี่ยกำลังรอท่าทีที่ชัดเจนของเฟดนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการหารือนะคะ ไทม์ไลน์ ระยะเวลาที่จะ มีการเริ่มลดวงเงินการเข้าซื้อสินทรัพย์รายเดือนหรือว่า QE ค่ะ ทุกคนรอดูค่ะว่าเฟดจะส่งสัญญาณเรื่องของลด QE หรือไม่นะคะ เร็วมากน้อยแค่ไหนนะคะ ถ้าหากนะคะว่าตัวเจ้าหน้าที่เฟดยังส่งสัญญาณยึดมั่นในจุดยืนเดิมก็คือไม่รีบขึ้นดอกเบี้ย ไม่รีบหารือเรื่องลด QE นะคะ ลด QE ยังไม่ใช่ในระยะสั้นๆนี้นะคะ คือถ้าจุดยืนเป็นแบบนั้นก็จะเป็นปัจจัยที่กดดันดอลลาร์แล้วก็หนุนทองต่อไป กลับกันถ้าหากว่าเจ้าหน้าที่เฟดเริ่มเล็งๆถึงการหารือเกี่ยวกับการลด QE เร็วกว่าที่ตลาดคาดนะคะ อันนี้ต้องระวังค่ะ เพราะว่าอาจจะทำให้ดอลลาร์สหรัฐกลับมาแข็งค่าแล้วก็กดดันทองคำได้ เพราะฉะนั้นวันนี้รอดูนะคะราวๆ 3 ทุ่มแล้วก็รอดูถ้อยแถลงของรองประธานเฟดแล้วก็หนึ่งในคณะผู้ว่าการเฟดด้วยนะคะ ทีนี้ค่ะปัจจัยที่สำคัญไม่แพ้กันก็ต้องบอกว่าเป็นปัจจัยทางเทคนิคค่ะ อย่างหัวข้อที่เป็นระบุมาวันนี้นะคะก็คือ Oscillator นะคะ เริ่มหน่วงหน่วงเดี๋ยวจะมาดูค่ะว่า Oscillator ต่างๆเนี่ยมันหน่วงยังไงบ้างนะคะ โดยรวมแล้วทองคำเนี่ยตอนนี้ปรับตัวสูงขึ้นค่ะแน่นอนค่ะ ขึ้นมาต่อเนื่องนะคะ เช้านี้อย่างที่เป็นเรียนก็คือมีการขึ้นมาแต่ระดับสูงสุดบริเวณ 1,916 US dollar ounce ค่ะ หลังจากนั้นเนี่ยทองคำเขาก็ มีการพักตัวลงมาบ้างนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูว่า Oscillator หน่วงยังไงนะคะ ไปดูกราฟก่อนนะคะ Oscillator นะคะ จริงๆ Oscillator มีหลายตัวค่ะ หลายคนก็จะถนัดกับตัว relative ตัว RSI นะคะ ตัวนี้เนี่ยเบนจะพูดถึงบ่อย แต่ว่าจริงๆแล้ว Oscillator มีหลายๆตัวให้เลือกนะคะ วันนี้เบนยกตัวอย่าง 2 ตัวจะเป็น RSI แล้วก็ MACD นะคะ 2 ตัวนี้ใช้ได้นะคะ สัญญาณต่างๆ มันเริ่มหน่วงหน่วงยังไงนะคะ ก็ต้องบอกว่าความหน่วงของทองคำเนี่ยบ่งชี้ทั้งในแง่ของ pattern นะคะ แล้วก็ทั้งในแง่ของ Oscillator ในแง่ของ pattern เนี่ยจะเห็นได้ว่าตอนนี้ทองคำเขาเป็นลักษณะของ rising wedge นะคะ ก็คือมี higher high แหละนะคะ แต่ว่าดูเหมือนแรงซื้อเนี่ยมันเริ่มหน่วงหน่วงลงนะคะ เป็นแรงซื้อที่ดันให้ทองคำมี high ที่สูงกว่าเดิม แต่เป็นแรงซื้อที่มีความแข็งแกร่งน้อยลงนะคะ อีกจุดหนึ่งที่ยืนยันถึงความหน่วงก็คือ RSI ค่ะ อย่างเราจะ แนะนำนะคะให้ทุกคนดู RSI ประกอบการลงทุนประกอบการตัดสินใจในการซื้อขายนะคะ ก็คือถ้าหากว่ามันเกิดความขัดแย้ง ความขัดแย้งที่ว่าก็คือ divergence นะคะ ซึ่ง divergence ก็มี 2 แบบก็คือ bearish divergence ก็คือการที่ราคามี higher high แต่ oscillator อย่าง RSI เนี่ยเห็นไหมคะว่าเขาไม่มี higher high นี่คือความขัดแย้งนะคะที่บ่งชี้ว่า ความแข็งแกร่งของทิศทางขาขึ้นเนี่ยมันเริ่มชะลอตัวลงนะคะ ในแง่ของ MACD ก็ดูได้เหมือนกันค่ะ ใช้ดู Divergence ได้เหมือนกัน ก็คือการที่ราคามี higher high ใช่ไหมคะ แต่ว่า MACD line หรือว่า MACD histogram เนี่ยเขาไม่ได้มี higher high ก็เป็นลักษณะของ bearish MACD หรือว่า bearish MACD divergence เช่นเดียวกัน บ่งชี้ว่าอะไร บ่งชี้ว่าทองคำยังมีทิศทางเชิงบวกนะ แต่ว่าแรงซื้อเนี่ยโมเมนตัมขาขึ้นมันเริ่มชะลอตัวลง เพราะฉะนั้นค่ะ เป็นปัจจัยอันนึงที่กำลังจะบอกว่าทองคำอาจจะมีโอกาสนะคะ ถูกขายทำกำไรได้ในลักษณะในที่สุดค่ะ อาจจะมากจะน้อยก็เดี๋ยวไปดูอีกทีว่าแนวรับแนวต้านเป็นอย่างไรนะคะ นี่คือความหน่วงนะคะของ Oscillator ต่างๆ ทีนี้มาดูดีกว่าค่ะว่าแนวรับแนวต้านเป็นอย่างไรบ้างหลังจากที่เช้านี้ทองคำเขามีการขึ้นไปแตะ high 1,960 นะคะ ก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้วเทรนด์ทองยังดูดีนะคะ เห็นไหมคะว่าทองคำเขามีการเคลื่อนไหวในทิศทางขาขึ้นในระยะสั้นต่อเนื่องเลยค่ะ ถือว่าเป็นเทรนด์ที่เป็นในเชิงบวกชัดเจนนะคะ แต่ด้วยความที่ oscillator มันหน่วงเนาะ แล้วลักษณะนี้เนี่ยก็ทำให้เราต้องระมัดระวังมากยิ่งขึ้นค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้แนะนำนะคะ คนที่รับความเสี่ยงได้น้อย หรือคนที่ถือทองคำในต้นทุนสูงๆเนี่ย ถ้าไม่อยากแบกรับความเสี่ยงนะคะ แนะนำอาจจะรอดู 1,916 เหรียญก็คือ high ของวันนี้ค่ะ หรือระดับราคาราวๆ 28,200 บาทต่อบาททองคำนี่แหละค่ะ สังเกตดูว่าเขาจะมีการดีดตัวขึ้นไป แล้วก็ทำ high เหนือ 1,960 ได้หรือไม่นะคะ ถ้าผ่าน 1960 1,916 ไปได้เนี่ย อาจจะมีการไถต่อค่ะ มีการดีดตัวขึ้นทำให้ higher high อีกนะคะ ซึ่งแนวต้านถัดไปเนี่ยไม่ไกลเลยค่ะ จะอยู่ในโซน 1,923 ถึง 1,925 US dollar ounce นะคะ โซนนี้สำคัญยังไง โซนนี้เป็นแนว Fibo ด้วยนะคะ แล้วก็เป็น all time high เดิมของทองคำในปี 2011 ด้วยนะคะ เป็น Fibo retracement ที่ 61.8% ถ้าลากจาก all time high 2075 มาหา bottom ของทองคำบริเวณ 1,678 ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นโซนนี้นะคะ ถ้าทองคำเขาขยับขึ้นมาแล้ว แล้วก็ให้หันกลับมาเช็ค RSI เหมือนเดิมนะคะ ถ้าหากว่า RSI เนี่ยเขายังไม่สามารถเคลียร์สัญญาณ bearish divergence ด้วยการทำ higher high เหนือภูเขายอดก่อนหน้า แนะนำทยอยขายออกมาบ้างเพื่อลดความเสี่ยงค่ะ ใครที่นะคะต้นทุนต่ำๆนะคะ เชื่อว่าระยะสั้นๆทองคำพักตัวก็จริง แต่ยังมีโอกาสปรับตัวสูงขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามีต้นทุนไม่ได้สูงมากนะคะ จะถือต่อก็ไม่ผิดนะคะ หรือถ้าใครจะเข้าซื้อเนี่ยแนะนำรอดูไม่ใกล้ไม่ไกลเลยค่ะ 1,900 ถึง 1,901 เนี่ยจะเป็นจุดสังเกตนะคะ ถ้าทองคำเขายืนโซนนี้ได้เนี่ยจะยังมีโอกาสที่เขาจะทดสอบกรอบบนก่อนนะคะ แต่ถ้าหากว่าหลุด 1,901 ลงมาแล้วล่ะก็เชื่อได้ว่าทองคำจะพักตัวในระดับแนวรับที่ต่ำกว่าค่ะ แล้วก็เรามารอซื้อมารอพิกนะคะ มารอเลือกของแถวๆนี้นะคะ เป็นแนวรับเดิมกับที่เบนให้เมื่อวานเลยนะคะ ก็คือถ้าหลุด 1901 ปุ๊บไม่ต้องรีบค่ะ มารอดูโซนแรกประมาณ 1,888 1,892 นะคะ เป็นไม้แรกนะคะ ไม้ถัดไปคือ 1882 และไม้สำคัญที่สุดคือ 1,872 US dollar ounce ค่ะ ไม้ 1872 เนี่ย ถ้าหลุดก็ชะลอการเข้าซื้อเพราะอะไร เพราะว่าเราต้องเผื่อไม้นะคะ ไว้ให้ทองคำเนี่ยเขาย่อตัวลงมาที่แนวรับสำคัญบริเวณนี้ค่ะ 1841 ถึง 1845 นะคะ เพราะฉะนั้นนี่คือแนวที่เป็น recommend วันนี้นะคะ ถ้าลอง convert เป็นราคาไทยนะคะ จุดสังเกตคือแถวๆ 28,000 ค่ะ ยืนได้ไหมนะคะ ถ้ายืน 28,000 ได้แสดงว่าเขาจะ test บนก่อนค่ะ ก็ไปรอจับตา 1916 1923 หรือระดับราคาราวๆ 28,200 28,400 นะคะ ถ้ามี higher high แต่สัญญาณ bearish divergence ยังคงอยู่ทยอยขายบางส่วนนะคะ แต่ถ้าราคาทองคำหลุด 1901 เมื่อไหร่ ไม่ต้องรีบนะคะ ไม่ต้องรีบซื้อ ให้รอค่ะ ให้ทองคำเขาย่อตัวลงมาหน่อย ไม้แรกคือ 1888 1892 ไม้ถัดไปคือ 1882 และไม้สุดท้ายนะคะคือ 1872 หลุด 1872 เราจะชะลอการเข้าซื้อรอดูการตั้งฐานของราคาทองคำค่ะ ทีนี้มาตอบคำถามกันดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณวนิดาชุมแก้วนะคะ สวัสดีคุณจุ๋ยสกุลค่ะ สวัสดีคุณธัญญาออมใจนะคะ สวัสดีคุณสาครด้วยค่ะ สวัสดีคุณโยลดานะคะ คุณสาครถามว่ารอเข้าที่เท่าไหร่ดี ถ้าดูคร่าวๆเลยนะคะ รอเข้าต่ำกว่า 28,000 บาทต่อบาททองคำค่ะ แล้วก็ stop loss ถ้าหากว่าหลุด 27,700 บาทต่อบาททองคำเพื่อถอยมายังจุดซื้อที่ต่ำกว่านะคะเนี่ยค่ะดูง่ายๆเลยค่ะ ดีดตัวขึ้นไป 28,200 28,400 นะคะ ทยอยขายทำกำไรออกบ้าง แต่ด้วยเทรนด์เขาดีนะคะ ก็ไม่แนะนำให้ขายหมดในกรณีที่คนที่มีต้นทุนถูกๆเนี่ยก็ขายบางส่วนได้ค่ะ แต่แนะนำว่าถือบางส่วนนะคะ เพราะว่าโดยรวมแล้วปัจจัยต่างๆ ก็ยังถือว่าหนุนทองคำค่ะ เพียงแต่ว่าปัจจัยทางเทคนิคเนี่ยมันบ่งชี้ว่า ราคาทองคำเริ่มมีโมเมนตัมเชิงบวกที่หน่วงหน่วงมากขึ้น ก็ต้องระวังแรงขายทำกำไรที่อาจจะสลับออกมานะคะ สวัสดีคุณกู๊ดลักน้อยๆนะคะ สวัสดีคุณศรีสุดาค่ะ สวัสดีคุณขวัญเรือนค่ะ สวัสดีคุณตีด้วยนะคะ สวัสดีคุณจีราพรด้วยค่ะ สวัสดีคุณอุทัยนะคะ สวัสดีคุณกุลธิดาค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ สวัสดีคุณเดอแซ่มาค่ะ วันนี้เป็นอยากให้ดูดอลลาร์เพิ่มค่ะ ไปดูดอลลาร์กันหน่อยดีกว่านะคะ ดอลลาร์นะคะ ดอลลาร์เนี่ยถือว่าเป็นตัวสำคัญเลยค่ะ ที่อาจจะชี้นำทิศทางทองนะคะ แล้วก็การคาดการณ์การดำเนินนโยบายการเงินของเฟดเนี่ยจะสะท้อนมาในการเคลื่อนไหวของดอลลาร์ชัดเจนนะคะ ช่วงนี้ดอลลาร์เนี่ยเขายังเคลื่อนไหวอยู่ใกล้ low สุดในรอบ 5 เดือนค่ะ ก็เลยเป็นที่มาที่ทำให้ทองคำเขายังแกว่งตัวในระดับสูงนะคะ แต่ว่าแนวรับสำคัญของดอลลาร์เนี่ยให้ดู low ของปีนี้แถวๆประมาณ 88.21 ค่ะ คือถ้าหลุด 88.21 เมื่อไหร่นะคะ เท่ากับว่าดอลลาร์เขาจะมีโอกาสอ่อนต่อลงมา test ประมาณ 88.21 เลยค่ะ กลับกันแนวต้านดอลลาร์เนี่ยจะอยู่ประมาณ 90.95 นะคะ ถ้าผ่านได้เขาก็จะมีการดีดตัวขึ้นต่อนะคะ ก็ต้องระมัดระวังแรงขายในตัวทองคำเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นกราฟดอลลาร์ก็มีความสำคัญนะคะ แล้วก็ดูเหมือนแรงขายในตัวดอลลาร์ก็แอบชะลอตัวลงมาด้วยนะคะ ดังนั้นก็เลยต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ วันนี้ก็เลยแนะนำค่ะดูตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐนะคะ ดูว่าตัวเลขจะออกมาเป็นอย่างไรนะคะ รวมถึงดอลลาร์สหรัฐจะเป็นอย่างไร สวัสดีค่ะ คุณ บุ๋มบูมนะคะ RSI รายวันต้องระวังไหมนะคะ ในดาราย daily นะคะ RSI เนี่ยมันถือว่าค่อนข้างไกลค่ะถามแบนเนี่ยถ้าดู daily เนี่ยไปดู daily นิดหน่อยนะคะ ทองคำ time frame daily นะคะ หลายคนก็จะบอกว่าตอนนี้เนี่ย time frame daily มันอยู่ในภาวะ overbought แล้วต้องระวังไหมก็ต้องบอกว่าต้องระวังนะคะ แต่หลายต่อหลายครั้งที่ RSI ใน time frame daily ด้วยความที่เขาเป็น time frame ที่ค่อนข้างไกลนะคะ หลายครั้งเนี่ยเขาจะอยู่ในโซน overbought ได้ชั่วระยะเวลาหนึ่งค่ะ อย่างช่วงนี้นะคะ ตอนที่ทองคำเขาทำ all time high เนี่ย ตัว RSI ใน time frame daily อยู่ในภาวะ overbought เนี่ยถึงประมาณ 3 สัปดาห์ค่ะ ถ้าเป็นจำไม่ผิดนะคะ ก็คือตั้งแต่วันที่ 21 เดือน 7 ปี 2020 จนถึงประมาณวันที่ 7 เดือน 8 ปี 2020 เลย ก็คือประมาณ 3 สัปดาห์ค่ะที่ RSI ใน time frame daily เขา overbought แล้วทองก็มีการดีดตัวขึ้นต่อนะคะ รอบนี้ก็เช่นเดียวกันค่ะ ดูเหมือนว่า RSI ใน time frame daily ยังอยู่ในโซน overbought นะคะ หลายคนอาจจะสังเกตอย่างนี้ดีกว่าค่ะ ถ้าหากว่าทองคำเขามีการทำ higher high นะคะ oscillator มีการอ่อนตัวลงมา แล้วขึ้นมาอีกรอบหนึ่งนะคะ ถ้าทองคำมี higher high อีก แต่ oscillator ใน time frame daily เป็นสัญญาณ divergence นะคะ นั่นคือสัญญาณขายที่สำคัญที่สุดค่ะ สังเกตไหมคะว่าตัว time frame daily เนี่ยเขาเป็น time frame ที่ไกลค่ะ ดังนั้นความแม่นยำของเขาก็จะมีมากอยู่เหมือนกันนะคะ สวัสดีค่ะ คุณธัญชนถามว่าไม่มีของจะรับที่เท่าไหร่ ทองคำยังเป็นขาขึ้นอยู่ไหม ทองคำยังเป็นขาขึ้นค่ะ ถ้าดูในแง่ของ trend line ก็จะเห็นว่าระยะสั้นยังเป็นขาขึ้นนะคะ ระยะกลางทะลุกรอบ sideway down ด้วยนะคะ ตอนนี้ทองคำเคลื่อนไหวอยู่เหนือเส้นค่าเฉลี่ย 50 วัน 200 วัน 100 วัน confirm ทิศทางขาขึ้นในระยะยาวค่ะ เพียงแต่ว่าทองคำเขาไม่ได้ขึ้นไปเส้นตรงนะคะ เพราะฉะนั้นหาจังหวะที่เขาพักตัวลงมาแล้วเข้าซื้อค่ะ แนวรับที่ recommend คือพยายามซื้อให้ต่ำกว่า 1,900 เหรียญค่ะ แบ่งไม้ไปเรื่อยๆนะคะ 1892 1882 แนวสุดท้ายนะคะ แนวสำคัญคือ 1872 หลุด 1872 ไม่ต้องรีบค่ะ มารอซื้อแถวๆนี้ค่ะ แถวๆประมาณ 1,840 ต้นๆนะคะ วันนี้เป็นน่าจะตอบคำถามครบแล้วนะคะ สวัสดีคุณฉลองด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะวันนี้มีการเปิดเผยตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐที่เราต้องจับตานะคะ แต่ก่อนจะลากันไปฝากโปรโมชั่นดีๆของ YLG ค่ะ ตอนนี้วางเงินหลักประกัน 50,000 สามารถซื้อขายทองคำแท่งนะคะ 99.99 ได้ 1 กิโล 96.5 ได้ 60 บาททองค่ะ หรือใครนะคะจะซื้อในเรื่องของตลาด TFEX ค่ะ เราก็มี Product ในตลาด TFEX นะคะ มาเปิดบัญชีแล้วก็ลงทุนกับ YLG Futures ค่ะ ตอนนี้เรามีโปรโมชั่นนะคะ ลดค่าคอมนะคะ ทั้งในแง่ของ Set 50 Index Futures Gold Online Futures Gold Futures แล้วก็ Single Stock Futures ค่ะ ลดโปรโมชั่นเป็นลดค่าคอม 80% ไปเลยนะคะ หรือใครที่จะเลือกหาเป็นทองคำแท่งนะคะ ทองรูปพรรณนะคะ การ์ดทองคำก็สามารถที่จะเข้ามาซื้อหาผ่านทางออนไลน์ค่ะ www.ylgprecious.co.th ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะเป็นขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ค่ะ แล้วพบกันใหม่วันพรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ